ดูอย่างการเก็บนะครับระแนงนะครับ เราจะมีหม้อกลางนะครับ ซึ่งหม้อกลางของเราเนี่ยก็จะแบ่งนะครับทำให้ไม่เกิดรอยต่อนะครับ การใส่หม้อเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บรอยต่อนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ เราทำการตั้งแยกส่วนจากตัวบ้าน ซึ่งมีเสาเดี่ยว ฝั่งตัวบ้านสองต้น ตรงนี้สองต้นเลยซ้ายขวาของผมสองต้นนะครับ และก็ยังมีเสาแผงนะครับ ซึ่งเสาแผงก็เป็นคู่หน้าเหมือนกันนะครับ เสาแผงอันนี้อย่างที่ผมบอกก็เป็นสี่นะครับคูณสองนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างในนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัว L นะครับ เป็นตัว L นะครับ แล้วก็ทำการ อ่าเข้าขอบเข้ามุม ตรงนี้เข้ายากมากคุณมาดูนี่ นะครับ เข้าขอบเข้ามุมตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเสาบ้านมันเป็นชาร์ปบ้านเห็นไหมเข้ามุมเข้าขอบนะครับ เราต้องจบมอบตามมุมตามขอบให้ละเอียดเลยนะ ตรงนี้เราก็จบมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยตามมอบตามอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกรีนเนอรี่ทิวาปิ่นเกล้าสายห้าหลังเลย กรีนเนอรี่ทิวานะครับ ต้องบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวของโครงการกรีนเนอรี่นะครับของ เอ็น ซี Group นะครับ ในบริเวณสายห้านะครับหรือศาลายาสายห้าพุทธมณฑลสายห้าเนี่ยเขามีหลายโครงการนะครับ โครงการแรกๆของเขาเลยเนี่ยจะอยู่ติดกับโลตัสอยู่ตรงถนนบรมนะครับ ใครมีบ้านอยู่โครงการนั้นก็จะเรียกว่าบ้านฟ้ากรีนเนอรี่จะมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมแล้วก็ส่วนโครงการนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาแยกส่วนกันหมดเลยนะนะครับบ้านเดี่ยวก็อยู่ส่วนบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมก็อยู่ส่วนอ่าทาวน์โฮมนะครับเป็นโครงการใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ค่อยมีใครมาอยู่เลยนะครับ แล้วก็หลังนี้เนี่ยนะครับเราได้รับการว่าจ้างเป็นหลังแรกของโครงการเลยนะครับ เป็นหลังคาเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้สวยจริงนะครับ เป็นสีฝ้าระแนงนะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่ของเรานะครับ และตอนนี้สีนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสีนี้ลูกค้าจองมาเยอะมากนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องอธิบายว่าหลังนี้เนี่ยหน้ากว้างมากเลย โดยเฉพาะโรงจอดรถเนี่ยมีความลึกมากนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยากให้ดีไซน์ว่าเขาอยากปลูกหญ้าแล้วก็ เอ่ออยากให้แสงส่องผ่านเข้าไปในบ้านนะครับ ก็มุมนี้ก็เลยแนะนำว่าให้เป็นตัว L นะครับ ซึ่ง ตัว L ตรงนี้เนี่ยก็มีการทำเพื่อที่จะให้มีระยะนะครับ ในการที่ให้แสงส่องผ่านเข้าไป แล้วก็เอ่อทำให้มีความแมทชิ่งนะครับกับหลังคาที่คุณเห็นอยู่นะครับ ถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่านะครับ มันจะมีมิตินะครับ นะ อ่านะครับ โรงรถเนี่ยนะครับ เราจะทำเสมอขอบรั้วบ้านนะครับ แต่ส่วนตัว L เนี่ยอันนี้อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับ บางคนนะครับ ก็ อ่าชอบระยะประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ของระยะเต็มนะครับ เช่นความยาวสี่เมตรเนี่ยเขาก็จะทำประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรยี่สิบโดยประมาณนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่หลังนี้เนี่ย เขาไม่อยากให้หลังคายื่นออกมาเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวมันจะบังหญ้านะครับ ก็เลย ตรงตัว L เนี่ยส่วนที่เล็กเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันจะเข้าไปเสมอชิดข้างในตัวบ้านเลยตามขอบตามมุมเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าตามขอบตามมุมเราเก็บงานกันยังไงนะครับอาตากล้องลองมาแพนมุมนี้ครับ ถ้ามองจากมุมนี้เนี่ยคุณจะเห็นเสาแผงเลยว่าเสาแผงของเราเนี่ยจะใช้เป็นสี่คูณสี่นะครับสองต้นข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้วเนี่ยห้าต้นข้างในนะครับ ซึ่ง เป็นเสาแผงแบบมาตรฐานของบริษัทนะครับ มีทดบนแล้วก็ทดกลางนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลอง save นะครับรูปนี้นะครับให้กับทาง project planner ของบริษัทได้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากได้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าไม่มีตัวอย่าง เพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยเราดีไซน์มีการดีไซน์ที่หลากหลายเพื่อที่จะให้ เสาแผงเนี่ยเกิดความแตกต่างกันนะครับ แต่มันก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ มันมีอะไรละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ โอเคเนาะอ่ามองจากมุมนี้นี่โอ้โหใหญ่มากกว้างมากเลยสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตามมาครับ ผมยืนตรงเนี้ยนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าความกว้างของหลังคาเนี่ยมีความกว้างมากนะครับ ถ้ามองจากสายตาแล้วเนี่ย ผมมองเลยนะครับ ว่าจอดรถข้างในได้หนึ่งสองสามสี่จอดรถได้ถึงสี่คันนะถ้าผมมองจากสายตานะครับ ก็จอดได้ประมาณสี่คัน หรือถ้าคุณมีมอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างในไปเลย ได้ประมาณสักห้าคันหกคัน แล้วก็รถยนต์ข้างนอกได้สองคันนะครับ ซึ่งแบบต้องบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมีความเอ่อยาวนะครับ หน้าบ้านมีความยาวนะครับ หลังคานี้ก็เลยแบบแตะกับบ้านเลยนะครับ อ่ะเรามาดู ใต้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ยาวจริง เนาะ โอเคครับ ผมก็จะบอกต่อว่านะครับ สีนะครับที่เป็นสีใหม่ของทางเราเนี่ยมันเป็นสีไม้สักทองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยลูกค้าชอบสีไม้สัก ไม้สักเนี่ยจะออกแบบแดงๆหน่อย แดงๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แต่ถ้าไม้สักทองเนี่ยจะออกสไตล์แบบเหลืองๆออกแบบสีแบบเหลืองๆทองๆไม้อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็สามารถ request ได้แต่ต้องแจ้งกับทาง project planner ก่อนนะ ถ้าไม่ลูกค้าไม่ได้แจ้งเราก็จะทาสีเป็นไม้สักอันเดิมให้นะครับ แต่สีพวกนี้มีความคงทนแน่นอนผมการันตีเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้สีอย่างดีเป็นสูตรอ่าเป็นสูตรลับของเราอ่าว่ากันอย่างนี้ดีกว่านะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นะครับ ดูอย่างการเก็บนะครับระแนงครับ เราจะมีหม้อกลางนะครับ ซึ่งหม้อกลางของเราเนี่ยก็จะแบ่งนะครับทำให้ไม่เกิดรอยต่อนะครับ การใส่หม้อเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บรอยต่อนะครับ แต่บางหลังที่ถ้าเราไม่ได้ใส่หม้อให้เนี่ย ดังนั้น ต้องบอกยังไง ถ้าเราไม่ใส่หม้อให้เนี่ย ดังนั้นลูกค้าคาดเดาเลยว่ามันไม่มีรอยต่ออยู่แล้วนะครับ ซึ่งการเก็บงานของเราเนี่ย คุณดูได้เลยว่าแต่ในแต่ละหลังเนี่ยมันเนียนมากๆนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ เราทำการตั้งแยกส่วนจากตัวบ้าน ซึ่งมีเสาเดี่ยว ฝั่งตัวบ้านสองต้น ตรงนี้สองต้นเลยซ้ายขวาของผมสองต้นนะครับ และก็ยังมีเสาแผงนะครับ ซึ่งเสาแผงก็เป็นคู่หน้าเหมือนกันนะครับ เสาแผงอันนี้อย่างที่ผมบอกก็เป็นสี่นะครับคูณสองนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างในนะครับแต่ตากล้องยืนยืนมุมนี้ดีกว่าครับอ่าโอเคนะครับสี่คูณสองนอก นิ้วคูณนิ้วข้างในนะครับ แล้วก็อ่านิ้วคูณนิ้วเนี่ยนะครับ เรามีการทดล่างนะครับ ทดล่างคือเราไม่ได้เอาสุดล่างนะ เราจะเอาสี่คูณสองเนี่ยมาทดข้างล่างตรงนี้ แล้วก็เอาสี่คูณสองมาทดข้างบนนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ท่อน้ำก็ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมองมองจากมุมนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ซ้ายขวาทำเหมือนกันเลย ท่อระบายน้ำใช้เป็นท่อ พี วี ซี ลงสองจุดเลยนะครับ ซึ่งรางน้ำเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ตรงใต้หลังคา นะ รางน้ำจะถูกถูกซ่อนอยู่ตรงใต้หลังคานะครับ ซึ่งรางน้ำของเราเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ แล้วก็ถ้าเราลงสองจุดเนี่ย การระบายน้ำเนี่ยมันก็จะรวดเร็วไม่ให้เกิดการล้นของรางน้ำนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เข้ามาใกล้ๆครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัว L นะครับ เป็นตัว L นะครับ แล้วก็ทำการ อ่า เข้าขอบเข้ามุม ตรงนี้เข้ายากมาก คุณมาดู นี่นะครับ เข้าขอบเข้ามุมตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเสาบ้าน มันเป็นชาร์ปบ้านเห็นไหม เข้ามุมเข้าขอบนะครับ เราต้องจบมอบตามมุมตามขอบให้ละเอียดเลยนะ ตรงนี้เราก็จบมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ตามมอบตามอะไรเลยนะครับ นะ ก็จะสังเกตได้เลยว่านะครับ รอยต่อนะครับของฝ้าเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยว่ามันมีรอยต่อตรงไหนนะครับ เพราะเราเก็บด้วยมอบหมดแล้วเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มาฝั่งขวามือ ตรงนี้เป็นแขนค้ำแผงนะครับ ซึ่งเราจะใช้เหล็กนะครับ อ่า สามคูณนิ้วครึ่งเนี่ย สองนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้วสองในนะครับ เป็นแขนค้ำตรงนี้เป็นท่อระบาย นี่ฝนเพิ่งตกเองน้ำ น้ำยังติดปลายท่ออยู่เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าน้ำรั่วมาตามขอบเหล็กเนี่ย คุณจะเห็นได้เลยว่านะครับ ฝ้าของเราเนี่ย หรือหลังคาของเราเนี่ยรั่ว แต่อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะฝนก็เพิ่งตกไปเนาะ การทำหลังคาหน้าฝนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าสุ่มเสี่ยงนะครับ ต่อการเก็บงานมากนะครับ เนื่องจากเวลาเราเก็บงานเนี่ยเรายิงซิลิโคนหรือยิง พี ยู อย่างดีเนี่ยนะครับ ถ้าวันนั้นฝนตกมานะครับ ถือว่าวันนั้นงานเริ่มใหม่เลยนะ เพราะว่าเราต้องไปยิงใหม่นะครับ ไม่งั้นซิลิโคนเนี่ยมันยังไม่อยู่ตัวนะ ต้องบอกว่าหน้าฝนนี่ทำหลังคายากนะครับ ถ้าใครทำหลังคาแนะนำนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวทำทำดีกว่า เก็บงานง่ายกว่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ มาคุยเรื่องฝ้ากันก่อนนะครับ ซึ่งงานฝ้าของเราเนี่ยนะครับ เป็นพิเศษกว่าที่อื่นก็คือฝ้าของเรามันคล้ายๆฝ้าหลุม มันจะอยู่ในกรอบเหล็ก แต่ฝ้าของเจ้าอื่นเนี่ย บางทีเนี่ยเขาเอาฝ้าเนี่ยแปะขอบเหล็ก ขอบเหล็กข้างนอก อ่ะ ผมจะชี้ดู นี่ครับ ฝ้าจะอยู่ในขอบเหล็กข้างในเลยนะครับ คุณดูได้เลย ฝ้าจะอยู่ขอบเหล็กข้างในนะครับ แต่บางเจ้าเนี่ยเขาจะเอาฝ้าเนี่ยไปปิดกับขอบเหล็กนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าโครงหลังคาของเราเนี่ยมีสูตรนะครับ เราจะลดเหล็กอาเสตรงรางน้ำเนี่ยดันขึ้นไป เพื่อที่จะให้ฝ้าระแนงเนี่ยอยู่ใต้ก้นของรางน้ำและไม่เลยขอบเหล็กอาเสข้างนอก อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ช่างบางคนผมพูดแค่นี้ช่างบางคนเข้าใจแล้วแหละนะครับลดเหล็กอาเสตัวหลังดันขึ้นไปประมาณสัก สองถึงสาม เซนเพื่อให้ระแนงนะครับสอดไปใต้รางน้ำแล้วไปชนกับเหล็กอาเสข้างนอก และเหล็กอาเสข้างนอกเนี่ยก็จะ เป็นขอบเป็นฝ้านะครับก็คล้ายๆแบบเป็นกรอบไว้นะครับ แต่บางเจ้าเขาไม่ได้ลดอาเสตรงรางน้ำเขาก็ยิงฝ้าระแนงปิดรางน้ำแล้วก็ปิดกับขอบเหล็กข้างนอกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอนาคตผมบอกให้ถ้าฝ้ามันเสมอกับ ขอบเหล็กเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการน้ำซึมเข้าไปในใต้ฝ้าได้ แต่อันนี้ซึมไม่ได้แน่นอนเพราะว่าขอบเหล็กเนี่ยถูกปิดอยู่ นะครับ ขอบเหล็กเนี่ยปิดฝ้าอยู่ดังนั้น น้ำซึมไปไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นสนามหญ้าเลยนะ นะครับชิวๆนะ นี่เลย โอ้โห เป็นไง
สวยค่ะ
สวยงามเลยนะครับ นะครับ มองเห็นตรงนู้นเนาะ ขอบหน้าหมดเลยเนาะ
เห็นหมดเลยค่ะ
โอ้โห นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับ คลิปทุกคลิปเนี่ยทำมาเพื่อเป็นไอเดียเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับ หรือจะสอบถามก็ได้เราไม่คิดเงิน add มาก่อน สอบถามฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือ add ไลน์มาคอยติดตามข้อมูลข่าวสารของทางบริษัท บางเดือนเรามีโปรโมชั่นลูกค้าก็จะได้แบบโอ้โหโปรโมชั่นเราจัดมา แต่ต้องบอกให้ว่านะครับโปรโมชั่นเราเนี่ยเดือนหนึ่งมีประมาณครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นติดตามมาดีๆนะครับ ถ้าใครไม่ได้ add ไลน์ก็พลาดแน่นอนนะอ่ะสำหรับใครที่ดูช่องของผมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กด subscribe ขอร้องนะครับ กดให้หน่อย จะได้เจอข้อมูลดีๆ เหล่านี้อีกนะครับ บางตอนเนี่ยที่ผมทำรอไว้แล้วเนี่ย โอ้โห จะบอกให้ว่าคุณห้ามพลาดเลย หลังๆ เราพยายามเน้นคลิปดีๆนะครับ และที่สำคัญตอนนี้เราไปรีวิวโรงงานอุตสาหกรรมมาด้วย เป็นโรงงานที่แบบขนาดใหญ่มากๆนะครับ นั่นคือโรงงานบริษัทผลิตหน้าบานยี่ห้อพีนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดด้วยนะครับอ่ะกดติดตามแล้วกัน กดกระดิ่งแล้วกันนะครับ ไปกันก่อน ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ